สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็อยู่ใน game The First Descendant แล้วก็วันนี้จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Build Lepic นะครับ Build ละลายบอส ละลายแบบละลายละลายอย่างที่ทุกคนเห็นกันในตอนต้นคลิป นะครับ นะเข้าเรื่องก่อนอื่นเลย ในต้นคลิปนะครับ ผมขอสารภาพว่า คลิปส่วนมาก ผมใส่ full set Slayer ก็คือเซตนี้นะฮะ แต่ Accident ครับ ผมเผลอย่อยเซนเซอร์ที่ต้องใช้ไปทิ้งไปแล้ว เผลอย่อย คือเมื่อกี้ผมก่อนอัดคลิปผมนั่งเคลียร์คลังคือคลังมันรก แล้วไปคือเคลียร์จบปุ๊บออกมาจะทำอัดคลิป แล้วก็แบบมาพบว่าผมเผลอย่อย reactor แล้วผมก็เผลอย่อยเซนเซอร์ Slayer ที่สำคัญกับ build นี้ไป ทำให้ผมโอเค ผมอัดใหม่แต่จะเป็นตัวสุดท้ายตัว Pyro ใน intro เนี่ย intro ตอนเริ่มอ่ะก็กลับไปดูได้นะตรง Pyro ผมจะถือปืน Peacemaker ซึ่ง Peacemaker ก็ไม่ได้บิวอะไรนะ มีแค่นี้นะครับ ก็แล้วก็หา reactor อะไรก็ได้มาใส่นะฮะเพื่อจะได้มาทำคลิปนี้ให้คนได้เห็นนะว่า ไม่จำเป็นต้องอัพ reactor ด้วยซ้ำครับ มันละลายบอสได้คือ build นี้ damage เหลือ เหลือมากๆ แต่ของเดิมแค่ทำแล้วสุดไงทำไมถึงใส่ Slayer อ่ะ Slayer มัน ได้ damage 26%ครับ นั่นแหละคือจุดสำคัญเลย เยอะมาก 26%แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันต้องใช้อ่ะ คือ Max MP อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเรื่อง Component เรามาเริ่มกันที่ module ก่อนแล้วกัน ส่วนที่เป็นสำคัญหัวใจของ build ตามนี้เลย ซึ่งข้อเสียมันยังมีอยู่ คือมันไม่สามารถจะไปเล่นแบบ build อื่นได้ ผมพยายามทำ build cooldown build mopping อะไรเงี้ยเอาไว้เล่นลงดันนะ ซึ่งมันยังออกมาได้ไม่น่าพอใจ สารภาพเลยว่ายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ แล้วก็ผมยังรอการอัพ patch ใหม่ คือที่ยังไม่ทำคลิปนี้ตอนแรกเพราะว่าผมได้ข่าวว่าเขาจะอัพ patch จุติ ที่จุติ loadout หน้าเดียวได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าอื่น จะได้ทำ build อื่นของ Lepic มาให้ดูได้ แต่พอมันยังไม่มีอ่ะ ผมก็โอเค งั้นไม่เป็นไร ผมจะทำบิวละลายบอสให้ดูก่อนเลยละกัน แล้วถ้าเกิดจุติหน้าอื่นแล้วมันสามารถเปลี่ยนสล็อตได้ยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดู เพราะตอนแรกผมจะทำขนาดว่าแบบจะไป craft Lepic อีกตัวหนึ่งมาเลยนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ ผมลองละมัน เขาคือเกมเขาไม่ให้ craft คือผมอยากมี Ultimate Lepic 2ตัวก็ไม่ให้ ตอนนี้ก็เลยทำบิวอื่นไม่ได้เลยนอกจากบิวนี้นะฮะ โอเค ก็บิวอื่นพอเล่นได้นะ ไม่ได้แย่แต่ผมคงไม่โชว์อะไรให้ดูแล้วกันนะ มันก็ประมาณเนี้ยใส่ไปก็พอถูพอไถ ไม่ได้แย่มากอะ เนี่ยเลือด14,000ถึก36,000มันคือมันเล่นได้ แต่ว่ามันลงไปแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้ มันจะไปปาระเบิดใส่บอสหรออะไรเงี้ยแบบมันก็ยิงอย่างเดียวงั้นก็ไปเล่นเกย์ดีกว่า ในความรู้สึกผมนะ อ่ะมาที่ build บอสนะครับ สำคัญสุดคือตัวนี้ครับ Firearm Master นะ จะทำให้ เนี่ย เขาเรียกว่าไงวะ ระหว่างที่เราเปลี่ยนอาวุธอะ เราจะได้power เพิ่มขึ้น 39% 8 วิ มันสำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ว่า skill ulti เราอะ มันถือเป็นการเปลี่ยนอาวุธ มันถือเป็นการเปลี่ยนอาวุธทำให้มันได้ buff 39% ตรงนี้ด้วย มันเลยสำคัญ ส่วนในคลิปที่เขาเห็นผมนั่ง reload ก่อนที่จะใช้ skill เพราะว่าผมก็โอเคมันเพิ่ม range อีก 45% ก็ ก็ใส่ไป จริง ๆ มันไม่จำเป็นเลยนะ อย่างตัว intro สุดท้ายของไพโลผมไม่ได้ยิงปืนสักนัดเลย แล้วผมไม่ได้ reload ก่อน ก็จะเห็นว่า damage มันเหลือเหลือมาก คือบอสละลายเลยนะ ก็อันนี้ฮะ module แดงที่สำคัญนะครับ long distance จะใส่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ skill insight นะ เพิ่ม crit rate กับ critical damage ก็คือ skill concentration ตามด้วย emergency กับ frontline นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม crit damage รัวๆเลย4อันนี้นะ ก็เรียกว่าจุติถ้าเป็นสาย skill แล้วส่วนมากจะใช้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นแบบนี้นะฮะสี่ช่องก็คือ crit 4อัน เออ อาจจะมี5ก็คือนี่ฮะ เพราะว่าเป็นธาตุไฟ ถ้าธาตุอื่นจะไม่ได้ใช้เป็นตัวขีดขึ้นนะครับ เออ เราลองดูได้นะเดี๋ยวผมกดอันนี้ให้ดู เนี่ย เห็นว่ามันจะเป็นไฟ master กับ tech เออ ขีดขึ้นเนี่ยจะเป็นไฟ master กับ tech ซึ่งถ้ามันเป็นวงกลมจะเป็นน้ำแข็งปะน่าจะใช่เนี่ยเป็น shield master เห็นปะ focus on shield shield master อีกค่าหนึ่งคืออะไรวะ ไม่มีเหรอสงสัยไม่มี เออ ไม่เห็น ไม่เห็นก็ประมาณนี้ ก็เลย อันนี้ฮะจะเป็นสามเหลี่ยมขีดขึ้นนะฮะ เป็นได้ไฟ power 81.2%ซึ่ง ไอ้ท่าเนี่ย ต้องบอกว่าจะเพิ่ม modification หรือจะเพิ่ม power ก็สำคัญครับ สำคัญหมดเลย มันแบบแรงมาก เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่อีกอันหนึ่งให้ดูสินะ แต่จริงๆ แค่นี้ก็แรงเหลือแล้วนะ แรงเหลือๆแล้ว เออ ต่อมาครับ ลด cost 8.5 คือการที่เราจะยิงกระสุน ulti ออกไปได้เยอะอะ มันจะต้องมี mana ที่มาก และใช้ cost ที่น้อย เออพอที่ใช้ cost ที่น้อยลงมาทำให้ เรายิงได้จำนวนนัดเยอะขึ้นนะ แต่ถ้าจะใส่แบบลดการใช้ mana หนัก ๆ เลย มันก็จะไปลด attack อย่างตัวเนี้ยลด 35.4%แต่ลด skill power ถึง 20%ซึ่งผมมองว่ามันไม่จำเป็น มันเกินไป คือลด skill cost หมายความว่าเรายิงได้เยอะขึ้นใช่ไหม แต่เรายิงได้เยอะขึ้นในขณะที่ว่าแบบค่าระยะเวลาของ skill หรือค่า duration อ่ะ มันมากพอหรือเปล่า แล้วจังหวะที่เรายิงบอสอะเราต้องการให้มันยิงได้นานขนาดนั้นหรือเปล่า เราต้องการให้มันแบบไม่นานเกินไป 10ถึง12 13 นัด ผมว่า 13 นัดก็อาจจะเยอะไปแล้วด้วยซ้ำแบบ10 10ถึง12 นัดผมว่ากำลังดี ในการจบบอสตัวหนึ่ง ไม่งั้นบอสจะเข้า phase อมตะหรืออะไรก็ว่าไปเนาะมันก็จะไม่มีประโยชน์นะ อ่ะ ก็เลยใส่เป็นตัวนี้ครับ ลดแค่ 8.5 หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ผมมองว่าก็ยังพอได้อยู่ แต่ใส่ตามนี้ก็ชัวร์ดีว่าได้แน่นอนครับ Danger เอ้ย Danger อะไรล่ะ Dangerous Ambush อันนี้สำคัญมากครับ สำคัญตรงที่ ประโยคหลังนะครับ ประโยคหลังบอกว่า when landing a skill attack ว่าจะทำ damage power ที่ 24.9%แต่ต้องไม่ target คุณ บอสต้องไม่เล็งคุณ การที่คุณโซโล่แปลว่าบอสเล็งคุณตลอด ส่วนนี้จะไม่มีประโยชน์เลย 24.9 แต่ที่เราจะเอาคือ 49.8%อันหลังครับ on skill attack again and immobilize ตัวเนี้ย มันไม่ได้หมายถึง CC หรือทำให้บอสขยับไม่ได้นะ มีช่องฝรั่งช่องหนึ่งเขา test ไปแล้วที่เป็นเหมือนอาจารย์ผมจำชื่อช่องไม่ได้ต้องขออภัยด้วย เขา test แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหมายความว่าบอสล้มเท่านั้น การที่คุณไป CC มอนจะทำให้ skill แรงขึ้นไหม ตอบเลยว่าไม่ การที่ bunny ใส่กันเขาใส่กันเพื่อว่าเอา damage ช็อตแรกตอนที่มอนเดินออกมาจากประตูแล้วโดนเลยอ่ะมันจะได้ 24.9%นั่นคือสิ่งที่ bunny เอา แต่สิ่งที่ Lepic เอาคือ 49.8%ตอนที่จังหวะบอสล้ม เราถึงจะอัด skill ulti ตอนที่บอสล้มเป็นหลัก เวลาเราเล่นกับ ห้อง Public แต่เวลาโซโล่เราจะยิงให้บอสล้มด้วยการยิงจุดอ่อนก่อน ไปดูในตอนต้นคลิป intro นะครับว่าผมจะยิงจุดอ่อนก่อน พยายามยิงเล็งที่จุดอ่อนเพื่อให้บอสล้ม ถ้าบอสไม่ล้ม damage หายไปเยอะมาก พอบอสล้มปุ๊บ damage แรงขึ้นเยอะมากๆ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ อีกส่วนหนึ่งเลย อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เพิ่ม duration ครับกับเพิ่ม max HP กับเพิ่ม max MP ก็เป็นที่สำคัญครับ เราใช้ทั้งคู่ครับ เราต้องมี mana ใช้ที่มากพอ เราต้องมีระยะเวลาที่มากพอครับ อันต่อมาคือ skill power modification อันนี้ก็สำคัญครับ มันเพิ่มถึง 96%ครับ ซึ่งของเดิมเรามันมีน้อยมาก ของเดิมมีแค่ 43%พอเราใส่ปุ๊บเป็น 139.9%กี่เท่าครับ 43 ไป 139 นี่คือ4 32 ก็ 3 เท่าแล้วปะ ประมาณ 3 เท่าเลยนะ เออ คือ damage dot ที่ขึ้นมาตอนหลังอะ่ะ มันแรงขึ้นประมาณ 3 เท่า ขออภัยครับ อันนี้เสียงคน มันเป็นเสียงจาก แอปที่ผมใช้อัดอะเวลามีคนกด Subscribe เพิ่มก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ มันจะดังขึ้นมาก็ขอบคุณนะครับที่กด Subscribe กันเข้ามานะครับ ใครยังไม่ Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ จะได้มีบิวดีๆโผล่ขึ้นมาให้ดูกันได้เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ module สุดท้ายครับ duration 36.5%ก็แน่นอนครับขาดไม่ได้นะ ใส่ไปเพื่อเพิ่มระยะเวลาให้ skill ulti เราอยู่ได้นานขึ้นนะตอนนี้อยู่ที่ 13 วินะ แล้วก็ damage continue ไปที่ 6.5 วิ นะครับ cooldown 120 วิ ก็คือไม่ต้องห่วงครับ build นี้เป็น build solo boss ถ้าบอสไม่ตายในชุดแรกเราก็ตายครับ เราอยู่ไม่ถึง อย่าว่าแต่ 120 วิเลยครับ 60 วิแล้วก็อยู่ไม่ถึงหรอกครับ ตายครับ เพราะว่าตัวบางมาก มา เนี่ยเราจะเห็นว่าเลือดเรามีแค่ 3,000 กับ def ที่ 13,000 shield ก็ไม่มีครับ เออ ต่อมาครับ ส่วนสำคัญต่อมาคือปืนกระสุนเขียว มั้ง จริงๆ กระสุนอะไรก็ได้นะ อย่างที่คุณเห็นในตอนต้นคลิปนะ ผมจะมีใช้กระสุนส้มด้วย ก็คือใช้ Secret Garden ด้วย ก็บิวสำคัญก็จะมีแค่เนี้ย Sharp Precision Shot กับFire Rate Up แค่นั้น แค่นั้นเลย เนี่ยเห็นว่ากระสุนเขียวผมก็ใส่แค่นี้ แต่กระสุนเขียวมันจะยิงได้เร็วกว่า นิดนึง นิดนึง แต่ถ้าคุณได้ Secret Garden อะ ถ้าคุณได้ Secret Garden อะคุณจะมีโอกาส 50%ที่จะได้ buff 10 วิที่ skill power 16% ใช้อะไรก็ได้ครับ มันแรงพอฆ่าบอสเสมอครับ อันไหนก็ได้ครับ ขอแค่คุณมี reactor ที่ถูกต้องครับ มาเรื่อง reactor เลยครับ อันนี้ครับ reactor ครับ พยายามหา additional damage ใส่ Colossus ครับ ส่วนออฟลองถ้าเป็นไปได้เอา crit damage ครับ crit damage ดีกว่าครับ ผม test มาหลายรอบแล้วว่า crit damage ดีกว่าแรงกว่า แต่จะ crit damage หรือ crit rate บอสตายเหมือนกันครับ ขอแค่มี Colossus แถวบนพอ อย่างน้อยๆเนี่ย ขอให้มีปืนที่ถูกกับสายที่มีให้มันได้โบนัส damage skill power ที่ 160% นะ เดี๋ยวผมใส่ จะได้เห็นว่ามันเป็น 160%นะ อย่างนี้ 160%ซึ่งจริงๆแล้วผมมี test กับหลายๆ อันมากๆ ตอนต้นคลิปที่เป็น บอส Devourer ครับ ผมยิงตั้งหลายที่เป็นยิง 3 ช่องอะคือผม test reactor หลายๆ อันก่อนที่จะมาทำคลิป แล้วผมก็ได้ข้อสรุปว่า Colossus กับ crit damage อะแรงสุด แรงแบบเห็นได้ชัด นั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละฮะ ผมเผลอย่อยไปครับ สุดจัดเลยชีวิตนะ แล้วก็ จริง ๆ แล้วผมอยากใส่กับ Secret Garden เพราะจะเอาเอฟเฟกต์แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสนะ ประมาณนี้ ใส่อันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย Tech Damage Power กับ Colossus นี้ก็ได้ แต่ว่าเป็นปืนเกล็ก ซึ่งปืนเกล็กผมไม่ชอบที่จะใส่ เพราะว่าปืนเกล็กมันจะใส่ ขอโทษครับ Secret Garden ใส่นี้ไม่มีผล ดิ เอ๊ะ มีผล ใช่มีผล คือ เอาใหม่ ปืนที่เป็น Technical ทั้งหมดอะครับ ใส่ module ตัวนี้ไปอะเวลาเราไม่ได้ใช้ulti อะยิงปกติอะมันจะได้แค่ยิงช้าลง 20%แต่จะไม่ได้ยิงเร็วขึ้น 4%ทุกๆ 0.5 วิ ผมถึงไม่ค่อยอยากใส่กับปืน Technical แต่ที่ใส่กับ Secret Garden เพราะว่าผมจะเอา Effect Unique Ability ที่ได้ Skill Power 16%มา test ซึ่งผลออกมาก็ทำได้ดี ทำได้ดี แต่ว่าพอจะไปใส่กับปืนเกล็กอะเกล็กมันแค่ปืนแรงเดี๋ยวก่อนนะ ลบขยะทิ้งก่อน อ่ะเกล็กอะมันได้แค่แรง แต่ว่า ability มันไม่ได้ช่วยอะไร ผมก็เลยไม่อยากใส่เกล็ก มันไอตัว reactor นั้นอันเมื่อกี้ก็เลยดองอยู่ในคลัง อันนี้ผมยังไม่อัพ เดี๋ยวผมก็ไปอัพ ต่อมาครับ reactor เอ้ย external component เซตที่ดีที่สุดคือเซต Slayer แต่ถ้าคุณจะมีเซต Slayer ที่ใส่ได้อะคุณต้องมีเซนเซอร์ที่เป็น Max MP อย่างน้อยต้องเป็น Max MP ไอ MP Recovery in Combat เนี่ยอาจจะไม่ต้องมีก็ได้ แต่อย่างน้อยคุณต้องมี Max MP และถ้าให้ perfect ที่สุดเลยก็ต้องเป็น Max MP กับ MP Recovery in Combat อยู่ด้วยกัน อย่างเช่นตัวนี้ครับ Max MP กับ MP Recovery in Combat จะทำให้คุณสามารถที่จะ solo boss ได้ค่อนข้างการันตีเลยมันทำให้ MP คุณขึ้นไปถึง 400 ได้ครับ จริง ๆ 380 390 ก็เพียงพอที่จะฆ่าบอสแล้วนะ แต่เท่าชัวร์ๆก็ 400 ไปเลยครับ นะ อันนี้ผมใส่เป็น duration กับ skill power 1.7%แค่นี้ ก็คือเบาลงนะ แต่ว่า status ต่างๆที่สำคัญของชิ้นอื่นไม่มีนะครับ จะมีอันนี้เป็น MP Recovery Modify ก็ช่วยได้หน่อยนึงสำคัญก็ไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญแค่ชิ้นนี้แหละ Max MP แค่นั้นเลย Component ก็มีแค่นี้นะ build ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ และปืนก็มีเพียงเท่านี้เลย เพราะว่าจริงๆ มันไม่ต้องใช้ปืนอะไรอ่ะ มันใช้ปืนอะไรก็ได้ที่คุณจะใส่ไอเนี้ยใส่ Sharp Precision Shot ได้อะไรก็ได้เลยนะ ก็หัวใจสำคัญของ build มันมีแค่นี้เลยนะครับ Lepic แล้วก็สำหรับคนที่จะทำ Lepic อ่ะ อันนี้เป็นรีวิวจากผมเลยแล้วกันนะ บิวนี้ใช้ละลายบอสตอนโซโล่ได้เร็วแต่ถามว่าจะบิวไปเพื่อเล่นกับคนอื่น มันไม่ค่อยดี ลงเป็นปาร์ตี้แล้ว คือยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผมมาลองใช้แบบเนี้ย มันก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ แต่กำลังหาวิธีอยู่กำลังหาวิธีอยู่ ยังหาอยู่เรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดมีอัปเดตยังไงผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้แบบทำ Lepic เนาะ ก็คำแนะนำผมนะ ถ้าคุณไม่ได้เล่นเยอะ คุณมีเวลาเล่นไม่มาก คุณไม่อยากฟาร์มเยอะ ไปหา gley ครับ Ultimate Gley solo บอสได้เหมือนกัน จบช้ากว่ากันไม่กี่วิ เราไม่ต้องเปลืองทรัพยากรแบบผม เพราะว่าการอัพ module ขนาดนี้มันก็คือเงินทั้งนั้นอะ module แดงเนี่ย5 ล้านนะครับ แค่อัพมันคือ5 ล้าน คือคุณไม่ต้องเสียทรัพยากรไป test ผม test ให้ โอเคนะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่มีอะไรละ ง่ายๆ แค่นี้ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะ จะได้เจอกันบ่อยๆ นะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ